ทีม ADA เผยถึงช่วงวันเปิดตัว Testnet ของระบบแปลงเหรียญโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ เข้า Cardano แล้วนักเทรดเตรียมตัว ราคาเหรียญ ADA ได้พุ่งสูงขึ้นจากจุดต่ำสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจนกลายมาเป็นเหรียญอันดับต้นๆบนกราฟที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างรุนแรง สาเหตุหลักๆนั้นก็คือสิ่งที่เรารู้กันดีนั่นก็คือการมาของการอัปเกรดครั้งสำคัญของเครือข่ายเหรียญนั่นเอง ทีม IOHK ได้แชร์ข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมผ่าน YouTube โดยมีชื่อว่า Cardano สามร้อยหกสิบ ในวิดีโอเผยว่าผู้บริหารของ Cardano ประกาศว่าจะเปิดตัวตัวระบบแปลง อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่จะทำให้ผู้ใช้งานนำเหรียญที่ทำงานอยู่ภายใต้บล็อกเชนของ Ethereum มาแปลงเพื่อให้ทำงานบน Testnet ของ Cardano ได้โดยนายฟรานซิสโก แลนดิโน หรือผู้จัดการโปรเจกต์ดังกล่าวเผยว่าตัว Testnet ของเครื่องมือใหม่นี้จะมาในสัปดาห์หน้า สิ่งที่คาดหวังจากเครื่องมือนี้เครื่องมือการย้ายข้อมูลใหม่นี้ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นความพยายามที่จะให้ผู้ใช้งานนำโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ โอนไปยังบล็อกเชนของ Cardano ได้ผู้บริหารกล่าวต่อไปว่าเครื่องมือใหม่นี้ออกแบบมาสำหรับทั้งผู้ใช้ปลายทางและผู้ออกโทเค็น มันคล้ายกับสะพานเชื่อมที่เชื่อมต่อเครือข่าย Ethereum กับ Cardano ทำให้สามารถโยกย้ายสินทรัพย์ที่ใช้ Ethereum ได้ง่าย ผู้ใช้โทเค็นที่ใช้ Ethereum จะได้รับประโยชน์จากความสามารถในการทำธุรกรรมของ Cardano และค่าธรรมเนียมที่ต่ำลงเมื่อเครื่องมือดังกล่าวถูกติดตั้งแล้ว ตัวแปลง อี อาร์ ซี ยี่สิบ ยังช่วยให้ผู้ใช้ได้สัมผัสกับความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ลดลง และความสามารถในการทำงานร่วมกันบนบล็อกเชน นอกจากนี้เครื่องมือดังกล่าวจะเป็นเครื่องมือแบบบริการตนเองที่ใช้งานง่ายและใช้งานได้อย่างกว้างขวางที่สุดที่จะเน้นไปที่การดึงดูดให้คนเข้ามาใช้งานกันอย่างกว้างขวางในรูปแบบที่สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ SingularityNet ที่มีเหรียญประจำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า เอ จี ไอ เอ็กซ์ โดยเหรียญดังกล่าวจะเป็นโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ ตัวแรกที่ได้ย้ายไปยัง Cardano ประกาศเหล่านี้มาในเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจากเครือข่าย Cardano กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่ด้วยแผนงานการพัฒนาเต็มกำลัง โดยการ hard fork เพื่ออัปเกรด Alonzo จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ก้าวสู่ความโปร่งใสของโค้ด อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่ทั้งหมดโดยเจเรมี่เฟอร์เตอร์ของมูลนิธิ Cardano ได้เน้นย้ำถึงการอัปเดตอื่นภายในระบบนิเวศที่กำลังมาแรงนี้ กดอ่านข่าวทีม ADA เผยถึงช่วงวันเปิดตัว Testnet ของระบบแปลงเหรียญโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ เข้า Cardano แล้วนักเทรดเตรียมตัวต่อที่สยามบล็อกเชน